ถ้าเรื่องของไตเนี่ยลดการทานอาหารที่เป็นกรดยูริกนะกรดยูริกมาจากอะไรบ้าง พวกยอดต่างๆนะคะ ยอดผักต่างๆ งดไปก่อนเนาะเพราะว่ามันจะทำให้กรดยูริกหรือเกิดผลึก ในไตนะคะ เช่นอะไรบ้างพวกกระถินนะพวกหน่อไม้อย่างเงี้ยค่ะ มันจะเพิ่มกรดยูริกสูงนะคะ พวกไก่นะคะ เนื้อสัตว์ต่างๆ เนื้อหมูเนื้อวัวที่มันเป็นโปรตีนสูงให้กินน้อยๆนะคะ แต่ให้ดีที่สุดก็คือโปรตีนจากไข่ขาวนะคะ พยายามเลี่ยงเนื้อหมูเนื้อสัตว์เนื้อวัวเนื้ออะไรที่มันเป็นโปรตีนแบบรีดร้อนนะคะ แต่ถ้าเป็นไข่ขาวเนี่ยกินโปรตีนเป็นโปรตีนรีดเย็นนะคะ ถ้าทำให้ไตแข็งแรงก็แนะนำไข่ขาว ต้มน้ำซาวข้าววันละ3ฟองนะคะ3ฟองก็คือเอาไข่แดงออก แล้วก็เอาแต่ไข่ขาวนะคะ น้ำซาวข้าวทางแพทย์แผนไทยเป็นยาล้างพิษอย่างหนึ่ง แล้วก็ฤทธิ์ยาคือทำให้ตัวเย็นเลือดเย็นนะคะ เวลากินน้ำซาวข้าวกับไข่ขาวคนนะคะ ต้มตอนเช้านะคะ มื้อเช้าแทนมื้อเช้าไปเลย มันจะไปถ่ายของเสีย นะคะ พวกไขมันพวกน้ำตาลในเลือดหรือว่าของเสียที่อยู่ในไตเนี่ยขับออก หาสมุนไพรที่บำรุงไตด้วยนะคะ เช่นใบขลู่นะคะ หากินเพิ่มเติม กินกับน้ำพริกก็ได้นะคะ ใบ พญายอนะคะ ตัวเมียนะคะ ตัวเมียใบอ่อนๆนิดนึงสีเขียวๆมันจะเป็นยาเย็นนะรากยาคาอย่างนี้ก็ได้เอามาต้มกินนะคะ ใบเตยก็ได้นะคะ ใบบัวบก ย่านางรางจืดก็ได้ค่ะ จะช่วยให้ไตมันเย็นขึ้น แต่กินของฤทธิ์เย็นพวกนี้กินสัก 7-14 วันก็หยุดนะคะ ถ้าร่างกายมันเย็นขึ้นแล้ว ก็หยุดทานได้เลย ไตมันแสลงต่ออะไรบ้าง ไตห้ามกินของเค็ม นะคะ ของเค็มต่างๆ จากอะไรเครื่องปรุงจัดๆทุกชนิด เค็มจัดหวานจัดเปรี้ยวจัดนะคะ เครื่องปรุงหนักๆลดนะคะ หรืองดไปเลยเนาะ แล้วก็อาหารทะเลมันมีเกลือปลาหมึกนะปลาหมึกสดปลาหมึกดองอะไรก็แล้วแต่ปลาหมึกแห้งเนี่ยค่ะ กุ้งแห้งอะไรเงี้ยลดนะคะ ผลไม้หวานทุกชนิดงดนะคะ เอาไปกินส้มโอ ก็ได้ที่มันไม่หวานนะคะ ฝรั่งไม่หวานมะม่วงที่มันไม่หวานกินแบบนั้นแทน แต่อะไรที่หวานหวานทุเรียนละมุดอะไรอย่างนี้งด แอลกอฮอล์เหล้าเบียร์งด เพราะว่าน้ำแข็งแอลกอฮอล์ทำให้เกิดกรดยูริกเยอะแล้วก็ทำให้เลือดเราหนืดไตมันจะทำงานหนัก แล้วงดนมวัว 100% นะคะ ไตมันจะมีปัญหา ไตจะอักเสบ กินภู่หลานไปเลย ช่วงแรกถ้าเป็นหนักกินชาไปก่อน เปิดสัก2 อาทิตย์นะคะ จากนั้นกินแคปซูลเสริม ไม่ต้องกินเยอะ กินเว้นวันเว้นวันหรือ 2-3 วันครั้ง เช่น กินชาวันจันทร์ วันพรุ่งนี้อังคารหยุดพุธกินแคปอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นไตหนักๆเนาะ เพราะว่าจะกระทุ้งพิษแรงไม่ได้นะคะ แล้วก็กินน้ำให้บ่อยที่สุด เยอะที่สุดเท่าที่เรารับไหว หมายความว่าอะไร ถ้าเยอะเกินไปเกินพอดีท้องจะอืดจะบวม ไตจะทำงานหนักเนาะ ให้กินเยอะเท่าที่เรารับไหว หมายความว่าต้องท้องไม่บวมไม่พองนะคะ มันจะทำให้ร่างกายเราขับเลือดขับของเสียได้ดี ถ้ากินน้ำหนักเกินไปบางคนไปอัดน้ำจะทำให้ตัวบวมแล้วไตทำงานหนักกว่าเดิม